จดห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่ได้จด vat ต้องหักหน้าที่จ่ายด้วยไหมคะ ค่าอะไหล่และค่าแรงเวลากรรมการมาเคลมค่าซ่อมแซมรถยนต์ในนามบริษัทแต่ไม่มีหักหน้าที่จ่าย จดห้างหุ้นส่วนจำกัดไม่ได้จด vat ต้องหักหน้าที่จ่ายด้วยไหมคะ ไม่ว่าคุณจะ เป็นจด vat หรือไม่จด vat เนี่ยนะครับ ถ้ามีหน้าที่หักต้องหักไว้ บุคคลธรรมดาเนี่ยยังต้องหักเลยนะ นายจอมเนี่ยจ้างแม่บ้านมาคนหนึ่งเนี่ย นะครับนายจอมอยู่บ้านเฉยๆเนี่ยนะครับผมว่าผมจ้างแม่บ้านหรือจ้างคนให้ช่วยขับรถเนี่ย นะตอนนี้สมมติผมจ้างคนให้ช่วยขับรถผม จ้างคนทำความสะอาดที่บ้านผมอย่างเงี้ยนะครับนะสมมติผมให้เดือนหนึ่งสามหมื่นแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ต้องเสียภาษี ผมยังต้องหักและนำส่งเลยนะ แม้จะเป็นบุคคลธรรมดา ฉะนั้นคุณจดเป็นห้าง นะครับ เป็นนิติบุคคล ถ้ามีหน้าที่หักต้องหักนะครับ ต้องหักไว้ ค่าอะไหล่และค่าแรงเวลากรรมการมาเคลมค่าซ่อมแซมรถยนต์ในนามบริษัทแต่ไม่มีหักหน้าที่จ่ายนะครับ นี่ก็เป็นปัญหาเนาะนะครับ เป็นปัญหาว่า เวลากรรมการหรือเซลแมนหรือเจ้าหน้าที่ของบริษัทจะไปซ่อมแซมเนี่ยปรากฏว่าเอาแต่เอกสารมาแล้วก็ไม่ได้ทำการหักหน้าที่จ่ายไว้นะครับ เรื่องเหล่านี้เนี่ยควรจะต้องมีการประชุมนะครับ ถ้ามันเจอบ่อยๆนะครับ เราเองเป็นคนทำบัญชีหรือเป็นผู้สอบบัญชีเนี่ยเราก็จะเชิญนะครับมาคุยกันนะมาเสวนากันมาประชุมกันว่าค่าใช้จ่ายเหล่านี้มันจะทำให้บริษัทเนี่ยเสียประโยชน์นะครับนะแล้วต้องมานั่งเสียเขาเรียกว่าหักหน้าที่จ่าย แทนผู้ที่ถูกหักไว้ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยบริษัทต้องจ่ายเพียงแค่เก้าร้อยเจ็ดสิบแต่บริษัทจ่ายไปพันหนึ่งวันที่สรรพากรมาประเมินเนี่ยนะครับสรรพากรก็จะบอกให้บริษัทเนี่ยเอาสามสิบบาทเนี่ย ไปนำส่งทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าที่เราเลยนะครับบริษัทก็เสียหายเสียเงินเพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนอีกนะครับเท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ยการหักหน้าที่จ่ายสมมุตินะครับว่าเราเป็นคนจ่ายแล้วเราไม่ได้หักไว้เนี่ยกฎหมายบอกว่าผู้ที่ต้องรับผิดเนี่ยคือผู้รับ นะครับก็ต้องเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้จ่ายก็ต้องเสีย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือรับผิดกันคนละกึ่งหนึ่ง แต่เวลาสรรพากรมาเนี่ยเขาก็จะเรียกฝั่งผู้จ่ายเป็นหลักและผู้จ่ายเองก็ค่อยไปเรียก ร้องเอาจากผู้รับซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยก็ผู้จ่ายนั่นแหละจะเป็นผู้รับภาระ นะครับอย่างที่ผมบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยหักไว้สามสิบบาทเนี่ยถ้าหักไว้เนี่ยไอ้อู่ซ่อมรถนั้นน่ะเขาต้องเป็นคนจ่ายไม่ใช่บริษัทใช่ไหมครับปรากฏว่าพอเราไม่หักเนี่ยอู่ซ่อมรถก็ได้เงินไป หนึ่งพัน เต็มๆเลย เวลาสรรพากรมาตรวจเราเพราะเราต้องเอาไปเคลมเป็นรายจ่ายเนี่ย นะครับเราก็ต้องเสียสามสิบบาทแทนให้อู่ซ่อมรถ นะครับทั้งๆที่กฎหมายบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราไม่ได้หักไว้เนี่ยเรารับผิดเพียงสิบห้าบาทอู่ซ่อมรถต้องหักต้องรับอีกสิบห้าบาทแต่เวลาสรรพากรมาประเมินเนี่ยสรรพากรก็มาประเมินเรา นะพอมาประเมินเราเราก็ต้องจ่าย แล้วเราจะไปเรียกไอ้สิบห้าบาทจากอู่ซ่อมรถที่กฎหมายพูดไว้เนี่ยมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยนะครับในทางปฏิบัตินะ ก็ฝากว่าเรื่องเหล่านี้นักบัญชีก็ต้องคุยกับเจ้าของกิจการแล้วก็เจ้าหน้าที่ของกิจการนะครับ เรียกประชุมกันนะครับ หลายบริษัทที่เจอปัญหาแบบนี้ผมก็จะต้องเรียกมาคุยแล้วก็ประชุม meeting กันนะครับ เราพูดกันด้วยเหตุด้วยผลด้วยข้อกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนนะครับ ยินดีที่จะช่วยเหลือบริษัทในยามที่วิกฤตทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจแบบนี้นะครับ